สองไปบ่
เออ
สวัสดีค่ะ โอ้เห็นตัวจริงแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาแม่ไม่มาเหรอหนู มาค่ะแม่สวัสดีค่ะ
อ่าเออพ่อสวัสดี
แม่อยู่ไหน
เอ
ครับเอ
สวัสดีครับ
อ
อ
โอ้
แม่อยู่ไหนน่ะ
ยอ่า
เอ้ย
อยู่ไหน
ผิว
เอิ้นแม่บัดนี้เอิ้นแม่
ก็ดีแท้
แม่แม่
ตาจ๋าแม่
ตาจ๋าอยู่ไหน
เมื่อเมื่อนั้นน่ะคุณตาคุณตา
ตาจ๋า
กำลังงงกำลังงง
ฝันฝันเห็นผู้ใดผู้คนหนึ่ง บ่บ่ผู้ใด นี่นี่นี่ นี่ ไม่อยู่มืออีก
ยายเรียกยายก่อนลูก
ไป แอน แอนไปเรียกยาย
แม่ละ
แม่สวัสดีครับ แม่เลยแม่จะ
ยืดทั้งทั้งรถครับเดี๋ยวก็ลงมา
แม่สวัสดีจ้า
มามามาเชิญเชิญ
โอ
เชิญค่ะ
้
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ เออไหน
เออ
นี่แค่นี้บอกมาแค่นี้บอก
งงแน่
เอาอุ่มเลยเพิ่น
ไหน
ที่แรกว่าสิมาสองขั้นกันเลย
เอาไปทาง
แอนเลย
มามาเนี่ย
แอนลงเครื่องแล้วก็เลยมาเลยครับ
อ๋อค่ะ เห็นโลกเห็นว่ามันจะถึงแล้วบอกเห็นนางรถมาอยู่
มารอรับอยู่สนามบินแล้วก็เลยมาเลยยา
กลับบ้านแล้วไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้าน อุ๊ย คือส่งลึงเนี่ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
ผู้รู้ผู้ใดฝันเห็นเนี่ยฝันเห็น
คนนี้น้องเพชรครับ
นี่นะนี่ละนี่ละ
น้ำพ่อนี่น้ำแม่นี่น้องพ่อย
พลอย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต้องดูไปเรื่อยๆครับ แต่บางครั้งแบบเห็นคนเดียวก็ก็หลงอยู่
ไถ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 
ไหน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 
ถ้าถ้าถ้าอยู่คนเดียวก็ไม่แน่ใจว่าน้องเพชรน้องพลอยแต่ถ้าอยู่ด้วยกันนี่ก็จะ
มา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 เชิญครับเชิญเชิญพี่วิทย์พี่วิทย์
บีบี
สวัสดีครับเชิญเชิญเชิญ
อืม บ้านคือโล่งดีเลยพ่อ
มา ลงแคบเดี๋ยวพอว่าแคบ
โล่งดี บอก ไปได้ทุกที่ ใครอยู่ขึ้นรถบ่ห่าง ไปน้ำกันได้ เอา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 
มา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 
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเด้อจะเด้อเปิดออกไปนั่นนะ
เอ๊
ขึ้นมา
บ่มีหยังมาฝากพ่อ
บ่ได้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 ซื้อหยังเพราะว่าพ่อไปซื้อมาแล้วพ่อเตรียมไว้ ไอ้สองสามอย่างแล้วก็เขา เอามาพี่ก็อะไรก็เอาได้ได้
เอา ยำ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 เฮาเฮาเฮาปูสาดลงกับสีดีเด้ครับพูดถึง
เออขยับเข้าไป เดี๋ยวเอาไว้นี่โต๊ะนึงเดี๋ยวให้แม่เขายับไป
เอากับพื้นใช่ไหมน้องพลอย
ฮะเอาเอาเอา
กับพื้นดีกว่า อ๋อเหรอครับ
ใช้พรมได้ไหม พรมสะอาด
ผมก็จะเปื้อน
อ๋อ
ผมว่าเอาผมบอกเลยดีกว่า
ได้ไหมคะ
แม่นเอาออกซะ
ได้ สบายค่ะ
สาดอยู่หลังรถเขามีบ่ มันมีอยู่เลย
แม่มันเอาใส่มันแต่ว่า
โอ้โหคุณตาทำอาหารไว้รอครับยำ วุ้นเส้น
ตั้งที่เลยบอก
มันหนาสิมีสาดอยู่ในในคือทั้งรถตู้ห้อง
ดักประตู
ไปเบิ้งเงี้ยไปอย่าง
โอ้โห
โทษนะคะ
แม่แม่ พูดอะไร
จุ๊บจุ๊บคุณตาจุ๊บคุณตา
เอ้ย
ยิ้ม
พ่อแม่พ่อแม่
ยิ้มหวานให้คุณตาดูยิ้มหวาน
เอาจุ๊บใหม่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 
จุ๊บใหม่จุ๊บใหม่จุ๊บใหม่ เออแล้ว
เอาจุ๊บน้องเพชรจุ๊บตาหรือยังน้องเพชรจุ๊บตาหรือยัง
จุ๊บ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 ดิจุ๊บตาก่อนดิจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ นี่แม่จุ๊บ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 นี่จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ จุ๊บ
กินเลยกำลัง
จุ๊บ
จุ๊บ
อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อย อืม
ไหนรูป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 
อยู่เป็นเนาะอยู่ไสก็ได้
อยู่เป็นอยู่ไงเอ้า ฮะ แอนแอนอันนี้พ่ออันนี้
นะหันหน้ามาสิเอาสักรูปสิ
ว่าหยังในรถบางหันเนี่ย
โอเค โอเคเอาเอาเว้ยแต่ว่าคือแต่งตัวมันแมนแท้สำหรับเจนี่เจนี่ตา
เอา จัดการเลย
มามา
ฮะ นี่พันเดียวกันนะแม่